ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ยกเลิกสัญญากับนาสเซอร์ บาราซิตกองหน้าชาวฮอลแลนด์วัย 29 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับเบากี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ยกเลิกสัญญากับนาสเซอร์ บาราซิตกองหน้าฮอลแลนด์วัย 29 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยแนวรุกเจ้าของค่าตัวสูงถึง 4.5 ล้านยูโร หรือราว 160 ล้านบาท เป็นแกนหลักในแนวรุกให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ไม่สามารถช่วยทีมคว้าแชมป์ได้แถมยังพลาดแชมป์ในทุกรายการอีกด้วย ซึ่งในฤดูกาล 2020 อดีตแนวรุกจากสโมสรอาร์เซนอลรายนี้ไม่มีชื่อ 4 เกมแรกของฤดูกาล แต่เจ้าตัวก็ยังคงซ้อมกับทัพปราสาทสายฟ้ามาโดยตลอด ก่อนที่ล่าสุดได้รับรายงานว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้แยกทางกับนาสเซอร์ บาราซิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีคิวลงสนามแมตช์รีสตาร์ทนัดแรกด้วยการออกไปเยือนบีจีปทุมยูไนเต็ดวันที่ 13 กันยายนนี้เวลา 19 นาฬิกาสนามลีโอสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง True for You สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังจากเกาะอังกฤษจับมือสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดส่ง 3 ดาวรุ่งทีมชาติไทยสู่เวทียุโรป โดย 3 แข้งดาวรุ่งทีมชาติไทยที่จะออกเดินทางสู่เวทียุโรป ประกอบด้วยสุภโชคสารชาติ สุภชัยใจเด็ด และสุพนัทเหมือนตา ซึ่งหลายคนสงสัยว่าเหตุใดศศลักษณ์ไหประโคนแข้งริมเส้นทีมชาติไทยที่มีฝีเท้าเก่งกาจไม่แพ้กัน ถึงไม่มีชื่อเดินทางร่วมในครั้งนี้ ทางด้านบิ๊กเนเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตอบถึงประเด็นดังกล่าวอาจมีคนอื่นถามว่าทำไมไม่เป็นศศลักษณ์ไหประโคน หรือคนอื่นๆทำไมเป็น 3 คนนี้ ก็เพราะคนอื่นเขาอายุเกิน 23 ปี ผมมองว่าถ้าไปเพื่ออนาคตก็ไม่ควรเกิน 23 ปี ทั้งนี้สุภโชคสารชาติ สุภชัยใจเด็ด และสุพนัทเหมือนตาจะออกเดินทางสู่ประเทศอังกฤษ เพื่อทดสอบฝีเท้าครั้งสำคัญกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงจบฤดูกาลไทยลีก 2020 เซียเน่งสุภสินลีลาฤทธิ์รองประธานสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดเผยกับทางเพจบีบางปะกง ถึงกระแสข่าวลือที่ทีมเดอะแรบบิทมีชื่อหนึ่งในสโมสรที่ดึงเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดากลับเมืองไทยในไทยลีกเลกที่ 2 นี้ว่าข่าวไม่มีข้อมูลความจริงแต่อย่างใด ทาง BG ไม่เคยมีความคิดที่จะดึงธีรศิลป์มาเล่นให้กับทีมแม้แต่น้อย แม้แต่คุยกันเองในทีมยังไม่มีเรื่องนี้เลย เราโฟกัสกับขุมกำลังที่มีอยู่ในปัจจุบันมากกว่า ส่วนในรายของดิโอโก้ ลุยซานโตก็ยอมรับว่าสโมสรสนใจเขาจริง แต่คงจะติดต่ออย่างเป็นจริงเป็นจัง หลังเขาหมดสัญญากับยะโฮดารุนตะซิมปลายปีนี้ เพราะเราต้องรักษามารยาทกับต้นสังกัดปัจจุบันของเขา แม้ตามกฎสามารถคุยกับเจ้าตัวได้แล้วก็ตาม